Yindee Organicfarm สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็จะพามาลอง อาวุธใหม่นะครับ อาวุธใหม่ เขาคือกรรไกรนะครับกรรไกรตัด ไม่ใช่ตัดกิ่งสิ กรรไกรตอนกิ่งนะครับ ก็ จะมาลอง ทดสอบดูว่า เขาจะ อะไรนะมีประสิทธิภาพขนาดไหนเนาะ โอเค ครับ ทำมือเดียวจะไหวปะนี้พี่น้อง อ้าว มือเดียวไปเลยครับ ปั๊บเลือกกิ่งที่ชอบนะครับ หนีบเข้าไป ควันให้รอบปั๊บ ต่อไปเอาตัวกลางล็อก ปั๊บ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 บีบให้เปลือกแตกปั๊บ ต่อไปเหมือนเดิมครับ ตัวกลางควัน เนื้อเยื่อ ชึบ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  เสร็จเรียบร้อยหนึ่งแผลนะครับ มือเดียวก็ทำได้ ง่ายๆเลย มาต่อ นะครับ กิ่งไหนดีเนาะ นั่นคือที่เราตอนไว้ นะครับเสร็จเรียบร้อย ก็ปีนี้คิดว่าน่าจะตอนสัก200ต้นนะครับ200ต้นพอนะครับ ก็ ต้นนี้ก็ เดี๋ยวค่อยมารอบหน้าอ่ะ มาแถวนี้บ้างดีกว่า ตอนนี้เราเหลือกิ่งไว้เยอะมากนะครับเหลือกิ่งไว้เยอะมาก เพื่อ การนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อการตอนโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราตอนขายนะครับ ขายเด้อขายเด้อบริแจกเด้อ ควัน ไม่โฟกัสเลยกล่อง ควัน เสร็จแล้ว บีบเปลือกให้แตก โอ้ กล้องอะไรทำไมขี้เหร่จังเลย อ้าว เสร็จแล้วอันนี้ก็ไป กว้าน ตัดเนื้อเยื่อ พี่มดแดงก็อยากมาร่วมวง ตัดเนื้อเยื่อเรียบร้อยนะครับ นี่คือแผลที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผ่านไปนะครับ โอเค ทำง่ายๆครับ เดี๋ยวปล่อยไว้อีกสักวัน ให้แผลแห้ง <coughs> แล้วเราก็ค่อยมาห่อตุ้มตอนเนาะ ห่อตุ้มตอน ห่อจั่งใด นี่ ง่ายๆครับ ขุยมะพร้าวมายัดใส่ถุง เคเบิลไทรูดปื๊ด จบนะครับ เดี๋ยวไงค่อยมาทำอีกที ทำให้ดูอีกทีเนาะ ตอนนั้นมันต้องใช้สองมือเด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหาคนมาถือโทรศัพท์ให้ก่อน ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ